หนูภูมิใจมากที่เกิดมาในชีวิตนี้ หนูวินลอตเตอรี่แล้วค่ะ มีทุกคนอยู่ในชีวิตหนูมันยิ่งกว่าความโชคดีที่หนูจะหาได้จากที่อื่นแล้ว หนูไม่ต้องอยากถูกหวยแล้วทุกคน เพราะว่าหนูมีทุกคนเป็นหวยรางวัลที่ 1 ของหนูแล้วอะ ทุกคนคือสลากกินแบ่งรางวัลที่ 1 ของหนู ที่หนูจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่พยายามสู้ไปกับหนูสุดๆนะคะ เราแบบว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไร เราแบบเป็นลิงเล็กๆเองที่แบบว่าเยอะๆมาช่วย support กันทีละนิดทีละหน่อย ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ไม่ได้ตัวใหญ่กว่าไปกว่าใคร แต่ว่าเราก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ในที่ที่มันเปล่งประกายมากๆค่ะ